สวัสดีค่ะ หนูแป้งหอมนางสาว Parita Sansuk อายุ สิบแปด ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก แผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ จากโรงเรียนคชีพิทยาคมจังหวัดมุกดาหารค่ะ ความสามารถพิเศษของหนูนะคะ คือหนูสามารถปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างรวดเร็วค่ะ เนื่องจากหนูได้ดำรงตำแหน่งประธานชมรม To Be Number One ชุมชนบ้านหนองเอียนดง ทำให้หนูเกิดทักษะการปรับตัวและแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า มีภาวะความเป็นผู้นำและความกล้าแสดงออกค่ะ นอกจากนี้ด้านวิชาการหนูยังสามารถเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ ได้อย่างรวดเร็วจากการอ่านและการจดจำค่ะ เหตุผลที่หนูเลือกคณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิชาวิศวกรรมเกษตรนะคะ หนูมีความสนใจในสาขาวิชา วิศวกรรมเครื่องจักรกลเกษตรค่ะ เนื่องจากครอบครัวหนูมีอาชีพทำนาเป็นหลัก ตั้งแต่เด็กหนูเห็นคุณพ่อคุณแม่ทำนา เมื่อหนูโตขึ้นในทุกๆ ปีของฤดูการทำนา หนูมีโอกาสได้ไปช่วยคุณพ่อคุณแม่ และหนูรับรู้ถึงความเหนื่อยความลำบาก หนูอยากจะพัฒนาเทคโนโลยีทางการเกษตรให้ก้าวหน้าและทันสมัย เพื่อทุ่นแรงให้กับเกษตรกรในการทำไร่ทำนา และหนูเชื่อมั่นว่าสาขาวิชาวิศวกรรมเกษตร จะหล่อหลอมความรู้และพัฒนาหนูในสายงานนี้ได้อย่างแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ